วันนี้วันที่ 2 ของการอยู่เกาะเสม็ดนะจ๊ะ นี่เฮาขี่รถแอ่วแหมฝั่งนึ่ง แต่ว่าเฮาไปแอ่วฝั่งซ้าย ฝั่งขวา วันนี้เฮามาแอ่วฝั่งซ้าย อันนี้มาชมวิถีชาวบ้านเนอะ ถนนแคบ ต้องระวังนิดนึง เรามาชมชีวิตชาวบ้านหมู่บ้านของเกาะเสม็ด ที่โขดหินนี่นะ เนี่ย พระอภัยมณี พระอภัยมณีกับนาง สุดสิ้น สิ้นสุด มาจนถึงสุดท้าย สุดท้ายเกาะ อันนี้เข้ามาจนท้ายสุด สุดท้ายของเกาะเลย เกาะเสม็ด อันนี้แหล่งสุดท้ายแล้ว ในสุดเลย มาจาก ห่างจากตั๋วเมือง ห่างจากที่พักประมาณ 5-6 โล 7 โล ถ้าจากสามแยกมาตะกี้ 5 กิโล แต่ว่าถ้านับจากที่พักมา น่าจะเกิน 5 โล 6 โล น่าประมาณเนี้ย 6-7 โลได้ เดี๋ยวเราไปชมวิว อันนี้ลงตั๊ดนี้ก่อนเนาะ ทริปนี้หม่อมแม่ต้องพูดเองถ่ายเองหมดเลยว่ะ คนตี้มาตวยตี๋น้อยเนี่ยไก่ ต้องเป๋นโชเฟอร์ อ่ะ นี่ อ่ะ เรากลับนะ นี่จ้า เหมือนได้ยินเสียง นี่ นี่ มาดูวิวตรงนี้เร็ว
ยังบาดขา
นี่
โลกมันบ่ได้ขึ้นเลย
นี่ มันจ๋อมป๋า
น้ำบ่ได้หนึ่งได้ตัวบ่ได้
น้ำบ่เย็นเลยเนาะ น้ำอย่างมาอุ่น
ครับ ปลาเล็กๆ เพียบเลย แต่ปลาหมึกไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ได้กี่ตัวแล้ววะ
เพิ่งได้ตัวเดียวครับ
อ๋อ
อยู่ไหนไอ้ป๋า
นี่ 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 ดูวิถีชาวบ้าน
น้ำใสเลย
น้ำใสมากเลยอะ
น้ำใสแล้ว
ใสเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่าอะ ช่วงที่ไม่มีคนเนี่ย หรือว่ามันใสตลอดฮะ
มันก็ใสตลอดอะครับ
อ๋อ
ปลาบานเล็กๆ บานเลยนะ
นี่ดูปลาค่ะ
เห็นไหมปลานั่นน่ะ
ไหนนะ
ปลาอะไรครับเนี่ย ดำๆ น่ะ ใช่หมดนะ ใช่ครับ นั่นน่ะ
อ๋อ
ข้างล่าง
อ๋อ นี่ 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 นี่
ใช่ บางทีมันก็มาเป็นฝูงครับ น่ะ
นี่ นี่ นี่ปลา ปลานะท่านผู้ชม นี่ปลานะคะ เห็นไหม สีดำๆ ปลาทะเล
แต่เมื่อกี้มันว่ายขึ้นมาบานเป็นฝูง
นี่ นี่นะเจ้า โอ้ คุ้มค่าเลยมานี่ นี่ ตะคืนก็ได้ตกหมึก มาทริปนี้ได้ตกหมึกตวย อันนี้เดี๋ยวจะยืมเบ็ดเปิ้นตกต่อ <laughs> อ้ายเปิ้นบอกว่าได้ตั๋วเดียวอยู่เลยว่ะ มาตั้งแต่กี่โมงแล้วอ่ะ
เพิ่งมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ
อ๋อ 1 ชั่วโมงได้หนึ่งตัว
ปลาหมึกอยู่ข้างบนน่ะ ตั้ม ตั้มปลาหมึกให้พี่เขาดูหน่อย อยู่ใน
วิวงาม วิวงาม วิวงามแต๊ๆ เอามาดูวิวเหมือนกัน น้ำใสเวอร์ มาก อุ้ย อุ้ย อุ้ยอันนั้นปลานะลายๆนั่นน่ะปลาอะไรน่ะ
มีปลาการ์ตูนนี่ครับ ปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนปลานีโม่
มีหลายสีนะ
เดี๋ยวเราไปดำน้ำเดี๋ยวเราก็เห็นแล้วนี่
ใช่ครับถ้าดำลงไปมันก็
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ปลาการ์ตูนน่ะ
เยอะ
อ๋อ
มาจากเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่เจ้า เนี่ยท่านผู้ชมดูนี่เลยนี่นี่มีปลาเนี่ยปลาลายๆเห็นก็ เออมันเริ่มมาเยอะแล้วว่ะ
เออ
นะตัวใหญ่แล้ว
เป็นช่วง
นี่นี่นี่มานี่แล้ว มานี่แล้ว นี่ เออ พี่หลอดมาแหละ หลอดมาตรงนี้แหละอุ้ยมาเป็นฝูงเลยเนี่ย นี่ตรงนี้ นี่อันนี้เห็นชัดอยู่ นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเจ้า
ตัวเนี้ย
โอ้ยเขาบอกว่าคุ้มมากเลยอุตส่าห์ขึ้นมาจนสุดหาด สูงสุด นี่ หาดสุดท้ายอ่าวสุดท้ายของเกาะเสม็ด อ่าวปะการังแต่ไม่มีปะการัง มีแต่ปลามีแต่โขดหิน
เอาไว้เออมันเหมือนปะการัง
โอเค สำหรับอ่าวปะการัง ต้องขอลากันแค่นี้ไปก่อนเนาะเริ่มฮ้อน เจ้าแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปนะเจ้า และอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหม่อมแม่แชร์แนวตัวนะเจ้าจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปดู วิว รอบๆอ่าวปะการังแห่มกาม ก่อนที่เราจะไปนะเจ้าไปละเจ้า
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay.